โรงเรียนบ้านน้ำพ่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง เปิดสอนในชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อย คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายภูเบศรชื่นชม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำพ่น ดำเนินงานประกันคุณภาพการศึกษาตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ ทุกฝ่ายร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำพ่น ในโครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ โดยระบุองค์ประกอบตัวชี้วัด ประเด็นพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน ไว้ในคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านน้ำพ่น จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี เพื่อการพัฒนาคุณภาพ โดยกำหนดเป้าประสงค์ ด้านคุณภาพการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และความโดดเด่นของโรงเรียนบ้านน้ำพ่นด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านน้ำพ่นได้มีการกำหนดค่าเป้าหมายเพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษารายปี ที่เป็นความท้าทายในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตลอดจนจัดทำรายงานผลการประเมินภายใน นำผลการประเมินคุณภาพภายนอก การประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นข้อมูลพื้นฐานในการปรับปรุง และพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำพ่น ไว้ในรายงานการปฏิบัติงานประจำปี เพื่อรายงานหน่วยงานต้นสังกัดต่อไป องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนบ้านน้ำพ่น จัดทำคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อสนับสนุนให้บุคลากรในโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตามเป้าประสงค์ จัดทำระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มอบหมายภาระหน้าที่ ครอบคลุมและสอดคล้องกับสภาวะการการเปลี่ยนแปลง จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนการปฏิบัติการประจำปี จัดสรรทรัพยากรสนับสนุนพัฒนาการศึกษา มีปฏิทินการดำเนินงานที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริง เพื่อนำพาการพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปตามเป้าหมาย ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ โดยมีการกำกับดูแล สนับสนุน ตรวจสอบ นิเทศ ติดตามการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง โดยผู้อำนวยการโรงเรียน ตลอดจนกำหนดการรายงานผลการดำเนินงาน และนำกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ตลอดจนการนำรูปแบบการขับเคลื่อนและนวัตกรรม น้ำพ่นโมเดล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน มาใช้ในกระบวนการปรับปรุงและพัฒนางาน องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนบ้านน้ำพ่น สร้างระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายใน ที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน ผ่านกระบวนการการดำเนินโครงการ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของคณะกรรมการสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์ผู้ทรงคุณวุฒิจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง โดยคณะกรรมการดำเนินงาน ได้มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา เพื่อเป็นกรอบในการประเมินคุณภาพภายใน และดำเนินการประเมินตนเองเป็นระยะอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการทุกฝ่าย บุคลากรทุกคน และใช้หลักการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในการวางแผน การดำเนินงาน การวางแผนปรับปรุง และการดำเนินการปรับปรุงตามผลการประเมิน ตลอดจนจัดทำสารสนเทศการประเมินภายใน การรายงานผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาไปยังหน่วยงานต้นสังกัด มีการนำเครื่องมือการประเมินคุณภาพที่หลากหลาย มาใช้ในการประเมินในรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่น การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียน เป็นต้น และนำสารสนเทศจากการประเมินปีการศึกษาปัจจุบัน ไปปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินงานของสถานศึกษาในปีการศึกษาถัดไป องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ โรงเรียนบ้านน้ำพ่น จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในแต่ละระดับชั้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ มีคุณธรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด โดยไม่ขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีของสังคม ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม ไม่ขัดแย้งกับผู้อื่น มีความเข้าใจและอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านน้ำพ่นมีระบบประกันคุณภาพภายใน มีประสิทธิผลและก่อให้เกิดการพัฒนาด้านกระบวนการบริหารและการจัดการอย่างมีรูปธรรม มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดอย่างชัดเจน พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ นำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบริหารจัดการองค์กร โดยจัดโครงสร้างเป็น สี่ งานคือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป กำหนดงานบริหารและแต่ละกลุ่มชัดเจน และจัดทำคู่มือการบริหารงาน กำหนดบุคคลผู้รับผิดชอบ โดยคำสั่งแต่งตั้งจากโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานโรงเรียน แต่งตั้งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ นำองค์กรโดยการประชุมทุกระดับของกลุ่มงาน ในการกำกับ ควบคุม ติดตามการดำเนินงาน ได้แก่ การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมหัวหน้างานสี่ฝ่าย การประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และการประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และบุคลากรเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูทุกคน ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้น ซึ่งในการดำเนินงานใช้รูปแบบน้ำพ่นโมเดล ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการ เน้นคุณภาพในการปฏิบัติงานทุกระดับ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน โดยใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูล และมีการเผยแพร่ผลงานต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน แฟนเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่ม ไลน์ อีกทั้งเป็นการรับฟังความคิดเห็นจากบุคคล ชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียน ในทุกช่องทางดังกล่าว ส่งผลให้ระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียนเข้มแข็ง และพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำพ่นให้สูงขึ้นต่อไป